Say hi วันนี้เราก็จะมาพบกับแบมแบมกัน เราจะมารีวิวที่เราอยู่กัน เรามาอยู่ตามชนบทนะ ว้าว ก็ถือว่าดีงาม ค่ะ อันนี้ก็รถของพี่เป็นญาติของเพื่อน เราก็จะมารีวิวกันเรื่อยๆนะ นี่ถนนก็เก่าเขอะสนิมเกาะนิดนึงนะ เฮ้ยเราก็จะขี่จักรยานไปเรื่อยๆนะ เราจะลองไปชวนเพื่อนๆกัน ดูนะ ก็ถ่ายเป็นครั้งแรกก็ถ้าเกิดกล้องสั่นก็ต้องขอโทษทีนะ รถเขาก็เก่าเกอะสนิมเกาะ เสื้อเขาก็ยังไม่เปลี่ยน เขาก็ ไปเรื่อย ดูเราก็จะเอามาให้ดูนะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ โฟกัส โฟกัส อันนี้ถนนใจผาสุด ไป ไปอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ นาคำ400 เมตร แล้วก็โรงเรียน100 กิโล 1 กิโล เราก็จะไปชวนเพื่อนๆกัน ดูเราจะไปชวนมดกัน เป็นรุ่นน้องเราเอง แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ ขี่ไป ก็ถือว่าดีงาม วันนี้เราก็ไม่มีอะไรทำ เราก็ลงคลิปบ้านๆ ก็ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกมาได้นะ แต่ถ้าเกิด stream สดนี่ขอไม่ stream นะ ไม่อยาก stream ก็ นี่แหละ เราก็จะมา มด ไปเลาะไหม ทำไมตองไงหรอ ทำอะไรหรอ ฮะ อ๋อ งั้นไม่กวนละ บายบายบาย เพื่อนไปไม่ได้ครับ เพื่อนเอาของไปส่งครู เราอยู่โรงเรียนต่างโรงเรียนกันครับ
แบมเห็นเขากล้องอยู่วะ
ไม่เห็น
อ้าวไปทางไหนน้องปลา
ไม่รู้ครับ อะไร ไปเลาะเล่น การถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ไป เราก็คุยกับ ญาติพี่น้อง เพราะว่าเราอยู่ภาคอีสาน เราก็คุยภาษาอีสานกัน เราก็จะมาดูรอบๆบ้านกัน มด ก็ถือว่าดีสวยใช้ได้นะ เราก็จะเดินไป ไม่ใช่เดินหนีขี่จักรยานไป จักรยานน้อง จักรยานเรายังซ่อมไม่เสร็จเลย ตรงนี้ก็เป็นใบหญ้า สวยใช้ได้นะ ไม่มีอะไรจะพูดละ มันก็แค่แต่เกมมันก็ไม่สนุกนะเราก็ มาดูสิ่งพวกนี้บ้าง ถือว่าสวยนี่คือร้านช่างนะ เราอยู่ตำบลนาคำนะเราอยู่จังหวัดสกลนครอำเภอวานรนิวาสจังหวัด พูดผิด <laughs> จังหวัดสกลนครอำเภอวานรนิวาส ตำบลนาคำบ้านนาคำนะเราอยู่ หรือเรียกว่าบ้านน้อยนาคำเขาจะเรียกตาม แล้วก็ขี่ไปตามทาง ตรงนี้เป็นนานะ ก็ช่วงฤดูนี้ก็ทำนากันเพราะฝนตกบ่อยมาก แล้วก็มีบัวด้วย เดี๋ยวจะพาไปดู บัว มันจะมีบึงบัวด้วยเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวคงไม่เห็นแล้ว เราจะโฟกัสชัดๆ นี่ บัว ก็ประมาณนี้แหละ ไปเราไปต่อกัน แล้วก็ไม่มีอะไรทำนะ มีคนขโมยบัว บุกฟักบัวด้วย แล้วก็ขี่ไปเรื่อย ก็ถือว่าดีงามสวยใช้ได้นะ นี่ก็คือจุดรวมพล ถือว่าดี หอม นี่นะ เห็นตรงนาดีๆแล้วสวยๆนี่นะ ก็จะไม่ค่อยเห็นต้นข้าวเท่าไหร่เพราะน้ำมันโฟกัสก็ถือว่าสวยนะ วิวรอบก็สวยมันก็เป็นบรรยากาศของบ้านนะ ตรงที่เขียวๆนะนาหมดเลย บ้านเราจะนิยมทำนามากกว่าเพราะบ้านนาคำก็แปลว่าบ้านนานาก็คือนาคำคือทรัพย์อันประเสริฐแล้วคือข้าวนี่เองอ่ะ ว้าว ช่วงนี้อันนี้ทำนาดำ ก็สวย มีคนทิ้งขยะด้วย เราก็จะขี่ไปเรื่อยนะ แถวนี้ก็จะมีปลูกต้นยูคาด้วย อ่ะนี่ไง สวยสวยสวย วิวชายยอดเราก็จะ ขี่ไปพอประมาณนะเพราะว่ามันจะค่ำแล้ว ดูท้องฟ้า สวยมาก ก็มีหญ้ารอบทางสวยนะ เราจะมาดูตรงนี้ดูหญ้าตรงนี้มันสวยมากเลยนะ ไปขี่ไป อ่ะเรากลับกันเลย เราจะมา รีวิวแถวๆบ้านแค่นี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละ บึงบัวสวยนะสวย แถวนี้บัวโคตรเยอะเลย แต่ว่าชาวบ้านไม่ค่อยเอาไปทำใช้ประโยชน์สักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ถือว่าสวยนะ นี่ครับ ที่ตรงนี้ก็สวยใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าไม่สวย มันก็มีความสวยของมันนะ เสียงเราก็พูดไม่ค่อยชัดนะ มันก็ออกแบบไงอ่ะ มันตื่นเต้น เพิ่งลงคลิปแบบนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นสักหน่อย ก็ถือว่าสวยนะ ก็ไปเรื่อย ดูทางก่อน ทางก็รู้สึกเห็นไหม ยังใส่รองเท้าอยู่เลย รองเท้าก็สึกเป็นรองเท้าน้องด้วย โอ้ย เดี๋ยว จอดก่อน ไปต่อ เราก็จะกลับบ้านกัน ค่ำแล้ว นี่คือจุด อุ้ย ตรงนี้หญ้าสวย เห็นไหมสีเขียวสวยนะ นี่คือจุดรวมพล ก็ถือว่าสวยนะ ดูสุดลูกหูตาเลย นาข้าวทั้งนั้น บึงบัว ก็จบกันไปแค่นี้นะ ก็ขี้เกียจขี่มอไซค์ แต่ว่าเราก็ขี่ไม่เป็นอยู่ดีนั่นแหละ ถึงขี่ก็ขี่ไม่ได้ แต่ว่าก็พอขี่ได้ พอฝึกแล้ว ข้างหน้ามีสี่แยก อ้าว ไปเริ่มขึ้นแล้ว มันเริ่มค่ำอ่ะ ดูน้ำ นี่คือน้ำเลี้ยงเป็ดนะแบบ น่ากลัวมาก ไม่กล้าเล่นเลย ไม่มีใครเล่นหรอก <laughs> ว่าง่ายๆ นี่คือดอกไม้เขาปลูก โอ้ย สวย นะ ในกล้องก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ ที่จริงแล้วสวยนะ เสียงเราก็เหมือนกัน เสียงเราอะไม่เหมือนในกล้อง ไป เราจองกลับบ้านกัน มาดูมือ อ๋อ มือเละ ก็จบกันแค่นี้นะ โอ้ย ไปดูวัดก่อน เราค่อยกลับ ไป ยังไม่จบคลิป ง่ายๆ ไปขี่ไปเรื่อยเลย รถกลางจะมา อ๋อเย็น ดูชาวบ้านปลูกผักกัน มีดอกไม้สวยๆด้วย สวย มีความสวยขนาดนี้ไหม ค่ะ นี่คือวัด ใกล้ถึงวัดละ วัดเราจะบรรจุเป็นธาตุนะ วันนี้เข้าพรรษาด้วยสิอ๋อยังไม่ถึงวันเข้าพรรษาหรือว่าถึงแล้วก็ไม่รู้โอ้ ก็ โอ้ยสวยสวยสวย ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ วันหน้าก็จะลงคลิปอีกนะ ลงไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะ สวัสดี บาย